ผ้าไหมลายเกสรค่ะ ผ้าไหมลายเกสรสีชมพูบานเย็นผืนนี้คุณลูกค้าคะจะส่งสินค้านะคะ ไปที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ขอบพระคุณนะคะ คุณพี่นงครานนะคะ อยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ คุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามานะคะ คุณลูกค้าขานี่เลย สวยพรีเมียมมากๆนุ่มผิวสุดๆ สวยพรีเมียมมากๆนุ่มผิวสุดๆค่ะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ พร้อมด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษต้อนรับเทศกาลสงกรานต์คุณลูกค้าคะแถมผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนสวยๆหนึ่งผืนนะคะ คุณลูกค้าคะและแถมไปให้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม และที่สำคัญนะ ผ้าไหมรุ่นนี้คุณลูกค้าขาแล้วที่สำคัญผ้าไหมร่วมนี้นะคะ ขอร่วมโปรโมชั่นนะคะ กับผ้าพันคอ กับผ้าพันคอนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคนนุ่มๆผืนนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเนาะผืนนี้สีชมพูบานเย็นผืนนี้สีชมพูบานเย็นค่ะเดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้วันนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยเนาะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ เป็นผ้าไหมทอเครื่องสามตะกอนะขออนุญาตแจ้งคุณลูกค้าก่อนนะคะ ว่าเป็นผ้าไหมทอเครื่องนะ เป็นงานผ้าไหมทอเครื่องทอสวยทอใส่สบายนะคะ เป็นผ้าไหมทอเครื่องทอดีทอแน่นนะคะ ใส่สบายดูแลรักษาง่ายซักเครื่องได้สีไม่ตกและที่สำคัญคือรีดง่ายใส่สบายมากๆคุณลูกค้าค่ะเนื้อผ้านุ่มละมุนมากๆเนื้อผ้านุ่มละมุนมากๆคุณลูกค้าส่งตัดได้เลย คุณลูกค้าส่งตัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นผ้าพร้อมใส่นะ เป็นผ้าพร้อมใส่นะคะ คุณลูกค้าขาส่งตัดได้เลยเนาะบอกว่าอาจผ้ากาวเยลลี่นะคะอาจผ้ากาวเยลลี่บางๆพอนะคะ คุณลูกค้าขาเพิ่มน้ำหนักให้กับเนื้อผ้าของเรา เพิ่มน้ำหนักนะคะทำให้ผ้านิ่มทิ้งตัวใส่สบายด้วยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเดี๋ยวนุ่มแถมนะคะนี่เลยผ้าพันคอขาวม้าไปให้นะคะเซตนี้เลยค่ะคุณลูกค้าขาผ้าก็นำไปตัดผ้าถุงเนาะไว้ใส่สงกรานต์เนาะรวมไปถึงนี่เลยมีผ้าพันคอขาวม้าให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเนาะขอบพระคุณคุณพี่นงครานนะคะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษขอบพระคุณคุณพี่มากๆค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์ในรีวิวช่วงต่อไปนะคะ จะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรก็ฝากดูฝากชมด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย รวมไปถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วกดคำว่าทั้งหมดด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะเพราะว่าทางร้านก็มีไลฟ์สดนะคะ มีอ่ามี มีไลฟ์สดเนาะมีรีวิวนะคะ เยอะแยะมากมายให้ดูให้ชมอัปเดตตลอดนะคะ อัปเดตให้ดูให้ชมตลอดในทุกๆวันด้วยนะคะ คุณลูกค้านะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรีวิวต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ